สวัสดีครับ วันนี้ เย็นวันที่ 19 มกราคม เวลา 5 โมงกว่า เตรียมตัวกลับบ้านแล้วครับผมมาตั้งแต่วันที่ 18 มา หยดน้ำต้นไม้ ที่นครสวรรค์ ก็พอดีมาดูแปลงฟักทองที่คุณสุภัตราปลูกไว้ ก็ มีลูกครับมีลูก ไม่ได้รดน้ำเลยครับเนี่ยอยู่ได้เพราะอากาศชื้น นี่ผมจะมาทำน้ำหยดไว้ให้เขานี่ ครับ น้ำหยด ดัดแปลงครับดัดแปลงน้ำหยดระบบน้ำหยดครับผมอยู่ได้สัก5 วัน 5-6 วันก็น่าจะช่วยเขาได้ เดี๋ยวหารากเขาก่อนครับผม เนี่ยดัดแปลงนะครับเล่น ไม่ได้ต่อสายมาแต่ว่า เล่นนี่เลยครับถังแกลลอน ใช้ แกลลอนน้ำ15 ลิตรนี่ ดัดแปลงเอา แล้วก็อันนี้มาตั้งครับเติมน้ำ ใส่หัว ไอ้นี่ลงไปครับ ใส่วาล์ว เปิดวาล์วให้เขาหยดนี่วาล์วเล่นวาล์วออกซิเจนปลานี่แหละ ง่ายๆ ให้เขาหยดครับให้เขาหยด ตั้งให้เขาหยดครับติ้งติ้งติ้ง อยู่ได้สัก5 วัน ก็จะโอเคอยู่ก็ช่วยเขาหน่อย ลูกนี้อาจจะได้กิน หรืออาจจะมีคนเก็บไปกิน ก็แล้วแต่ ไม่ดีไม่ดี ถี่ไปก็จะหมดเร็ว พอได้ครับ ให้เขาหยดไปเรื่อย เย็นแล้วแดดออก ก็ไม่ร้อนมาก หยดไว้แต่เมื่อวานร่วม10 ชั่วโมง เอาเครื่องใหม่มาปั๊มใหม่มา มีอยู่3 เถาครับฟักทอง นี่มีลูก นี่ทำหยดไว้มาเช้านี้ ดูดิครับปกติไหม ก็ยังหยดดีอยู่ครับหยดดีอยู่ หยดดีอยู่ครับ รากมีความชื้น เถาละลูก อันนี้ก็ ใช้ได้ครับใช้ได้นี่ดูลูก ใหญ่ลูกใหญ่ นี่เอาหมกดินอยู่ นี่คุณสุภัตตาปลูกไว้ครับสองลูกเลยนะ สองลูกเลยเนี่ยทำน้ำหยดไว้ให้เขา นี่น้ำหยด น้ำหยดระบบจ่ามนตรี ไม่ต้องไปซื้อ อะไรมันแพงมากมาย เลยเขาหยดไปทำหน้าที่หยดไป หมดตอนไหนก็ช่างเขา แต่ขอให้เขาหยดให้หมดเดี๋ยวก็ได้ น่าจะพอได้กินอยู่อันนี้เถาเดียวกัน เดี๋ยวจะพาไปดู แปลงสักหน่อยจะก่อนกลับ แค่นี้กันครับคลิปนี้แค่นี้กันครับผม